คุณพร้อมรับมือกับสมาร์ทโฟนเรือธงที่จะเปลี่ยนกฎ gaming ไหม OnePlus 15 กำลังมาแรงกับคลิปรีวิวที่โผล่ก่อนเปิดตัวพร้อมหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ที่จะทำให้เกมมิ่งสะใจและคะแนนทดสอบที่แซงหน้า เอ สิบเก้า Pro อย่างน่าทึ่งแต่นี่คือจุดที่น่าทึ่ง คลิปนี้ยังเปิดเผยว่า OnePlus 15 มี ซี พี ยู แรงกว่า Xiaomi สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด อีกด้วย หลังจากที่ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า และ Xiaomi สิบเจ็ด Series เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน OnePlus ก็เริ่มเดินเกม ด้วยการเปิดเผยข้อมูลและดีไซน์ของ OnePlus 15 อย่างเป็นทางการรวมกับคลิปรีวิวจากยูทูบเบอร์ชื่อดัง Geekerwan ซึ่งทดสอบประสิทธิภาพการเล่นเกมของอุปกรณ์นี้อย่างละเอียดแม้ว่ายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ข้อมูลที่เปิดเผยมาแล้วก็น่าตื่นเต้นอยู่แล้ว จากการทดสอบ Benchmark ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า บน OnePlus 15 พบว่ามันมีประสิทธิภาพ ซี พี ยู ที่สูงกว่าชิป Apple เอ สิบเก้า Pro บน iPhone 17 Pro และ Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ อีกด้วยแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเทียบกับ Xiaomi 17 Pro Max ที่ใช้ชิปเซ็ตเดียวกัน OnePlus 15 กลับแสดงผลคะแนน Geekbench หก ที่สูงกว่า ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการ Optimize ซอฟต์แวร์หรือระบบระบายความร้อน Vapor Cooling ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัย จริงหรือว่า OnePlus 15 จะเป็นสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดในตลาดหรือเปล่า อีกหนึ่งจุดเด่นของ OnePlus 15 คือหน้าจอ AMOLED ที่มาพร้อม refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ในรุ่นก่อนอัตรา refresh ที่สูงนี้จะช่วยเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมแนว FPS เช่น Call of Duty Mobile, League of Legends Mobile และ Clash of Clans อย่างมีประสิทธิภาพแต่คำถามที่น่าสนใจคือ หน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz นี้จะมีในเวอร์ชัน Global หรือเปล่า OnePlus 15 มีกำหนดเปิดตัวในประเทศจีนเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าเวอร์ชัน Global จะเปิดตัวตามหลังในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า หรือเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม และคุณคิดยังไงกับ OnePlus 15 คุณคิดว่ามันจะเป็นสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดในตลาดหรือเปล่า พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย